ครับสวัสดีนะครับผมจากช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ วันนี้นะครับจะมา ถ่ายทำคลิปนะครับ เป็น พญาครุฑนะครับของหลวงพ่อวรานะครับ วัดโพธิ์ทองนะครับผม ซึ่งพญาครุฑนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นล้างอาถรรพ์นะครับ เป็นเนื้อกะไหลทองพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งพระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทอง ท่านได้ปลุกเสกนะครับ พร้อมคณะ ซึ่งพญาครุฑรุ่นล้างอาถรรพ์2นะครับ เนื้อกะไหลทองนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นครุฑที่ปลุกเสกนะครับ พร้อมคณะแล้วก็มี พิธีปลุกเสก3วาระด้วยกันนะครับ เป็นการปลุกเสก พิธีกรรมแบบรุ่นแรกทุกประการนะครับ รุ่นล้างอาถรรพ์2นะครับ เป็นการจัดสร้าง มีพญาครุฑรุ่นเก่านะครับ เป็นส่วนผสมนะครับ แล้วก็ รุ่นล้างอาถรรพ์นะครับ รุ่นโคตรรวยนะครับ รุ่นมหา บารมีปลดหนี้ นำชนวนมวลสารมาใช้ในการจัดสร้างนะครับ แล้วก็มีการต่อโค้ดนะครับ หมายเลขประจำองค์นะครับ ทุกเนื้อนะครับ อีกทั้งก็ยัง ได้มีการ ทำลายนะครับบล็อกแม่พิมพ์ต่างๆนะครับ ซึ่งก็ได้กระทำพิธีทำลายต่อหน้าสักขีพยานมากมายนะครับ โดยพญาครุฑนะครับเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะครับ สัญลักษณ์แห่งอำนาจวาสนา สัญลักษณ์แห่งความกตัญญูเปิดขุมทรัพย์นะครับ เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน ซึ่งทำให้มีความโชคดีมีความสุขนะครับ ธุรกิจ กิจการ เจริญรุ่งเรืองนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ซึ่งก็เป็น พุทธคุณของพญาครุฑนะครับ ทั้งยังปกป้องรักษาโรคภัยไข้เจ็บล้างอาถรรพ์มนต์ดำ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะครับ การบูชาพญาครุฑถ้าบูชาที่โต๊ะนะครับ หมู่บูชาต้องตั้งต่ำกว่าพระนะครับ ผู้ที่ทำการค้า ให้หันองค์ท่านออกไปทางหน้าบ้าน ร้านค้าถวายด้วยน้ำและผลไม้นะครับ ซึ่งก็ถวายได้ทุกชนิดนะครับ อาจจะมีการจุดธูปหรือไม่จุดก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกความ ของแต่ละคนนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นการสวด คาถาบูชาพญาครุฑนะครับ โดยเราต้องตั้งนะโม3จบก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยคาถาว่า คาลุปิจจะ กิติมันตังมะอะอุ โอมพญาครุฑลุดลุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณเมตตาณล้างอาถรรพ์ณเจริญณมั่นคงอธิษฐานมินะครับผม ซึ่งก็เป็นคาถาในการบูชาองค์พญาครุฑนะครับ สำหรับที่ท่านได้ชมก็เป็นองค์พญาครุฑของพระอาจารย์วรานะครับ วัดโพธิ์ทอง สำหรับผู้ที่บูชาพญาครุฑนะครับ ต้องมี ความกตัญญูกตเวทีนะครับ ต่อบิดามารดา ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ แทนบุญคุณของแผ่นดินนะครับทำให้ เราจะได้ผลในการบูชานะครับทำแต่ความดีมันให้ทานรักษาศีล มันทำบุญสร้างกุศลนะครับ องค์พญาครุฑจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จ ดังที่หวังในทุกๆด้าน จะร่ำรวยเงินทองเป็นที่รักและเมตตาแก่ผู้ที่พบเจอนะครับ ขอให้ท่านทุกท่านนะครับที่บูชาพญาครุฑนะครับ ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ เป็นเมตตามหานิยม ผู้ใหญ่รัก ผู้คนเมตตานะครับกันทุกคนนะครับ ซึ่งก็ พญาครุฑรุ่นนี้ก็เป็นพญาครุฑของพระอาจารย์วรา วัดโพธิ์ทองนะครับ ท่านก็เป็น ครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกได้เข้มขลังนะครับ เป็นที่ต้องการ ของศิษยานุศิษย์นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็น พญาครุฑนะครับ รุ่นล้างอาถรรพ์รุ่นที่2นะครับ สำหรับรุ่นแรกก็มีราคาที่สูงแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะมี พระบรมรูปนะครับ เสด็จพ่อร.5ด้วยนะครับ ก็เป็นพญาครุฑอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของพระอาจารย์วรานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ